สวัสดีจ้า มื้อนี้สาวตุงมาย่างเลาะนาคือเก่า เห็นพี่สังแวบๆ แล้ว โอ้ วางกระต่าคู่ใจกัน วางไว้นี่ เดินย่างหน่อยหนึ่งก็เมื่อยแล้วเด้อพี่น้อง เอาตัวรอดตัวนี้ เพิ่งดูจ้ะนี่ โอ้โห สิได้เห็ดมาให้คุณยายแกะอีกแล้วนี่เนาะ อย่าต้องแฮง อย่าซูนแฮง คักบ่ คักบ่ โอ้ย หลุดละ โอ้โห เก็บจ้า เก็บ ขึ้นมาก็เก็บเท่านั้นแล้วนี่ โอ้ย นี่ นึกว่าสิเบิดแล้ว บ่มาให้มีให้กินอีก ขึ้นมาอีก โอ้โห เอาดอกใหญ่ๆ นี่ คุณยายได้กินแกงเห็ดแล้วจ้า ดอกเดียวก็ขึ้น อันนี้ก็ดี บ่มีหมู่ก็ขึ้นเด้อเพิ่นค่ะ โอ้ย นี่ เห็ดถ่าน ขึ้นเป็นกระปุกกระป๊อกอยู่ ขึ้นมา กกขะเม็กน้อย เกิดอยู่ในเงากกขะเม็กน้อยนี่ กกผักเม็กจ้า กกผักขะเม็ก กินกับก้อย กินกับลาบ นี่เพิ่นขึ้นเองตามธรรมชาติ ได้เห็ดพร้อม เห็ดถ่านกำลังพอดีแกง สนิทแกงแซ่บ เจออีกนะ ดอกพอดีแกง เดี๋ยวสะหาเบิ่งอีกก่อนเด้อ ดอกน้อยๆ พอดีแกงเลย ต้องหาดีๆ จ้ะ บางเทื่อก็หลุดสายตาเบิ่งบ่เห็น
พี่น้องเอ๋ย 10 ปีล้ำ 20 ปี
เห็ดถ่านเกือบเฒ่า
กวางมายามมัง เขาขึ้นเล่า
เขี่ยไปอีกก็มีอีก
เจ้าเทื่อเดียวเนาะ
เทื่อตาก็บ่ได้เห็นเด้อจ้ะ
ไผว่าเมืองอีสานเศร้าให้จูงแขนเพิ่นมาเบิ่งสั่นแล้ว
นั่น
เสียงพิณแคนเสียงโป่งลางเสียงโหวดยังเจ้าเจ้า มันสิเศร้าบ่อนจังใดน้อ
ยายก็กิน
พี่น้องเอ๋ย
เก็บไปร่วมกัน
พี่น้อง
จักเห็ดหยัง เห็นเรากินอยู่ ยายว่าเห็นเห็ดอันนี้ออกเก็บไปให้แน่เด้อ ว่าซั่น จักเห็ดหยังพี่น้อง เรากินอยู่ มันขึ้นในนากกสาด เห็ดสาด เพิ่นว่า ดอกน้อยๆ อยู่ เอา นี่ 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 เอาไปร่วมกับเห็ดถ่านให้เราแกง เฒ่า เฒ่าก็เอาเนาะ นาข้อยกะผู้ ออกได้ ออกพัดดอกน้อยห้าวอย่างนี้ ผู้ นี่ เห็ดแดง
พี่น้องเอ๋ย เพิ่นว่าเมืองอีสาน
นี่ก็เห็ดแดง
มีดิน
ทางนี้อีก
น้ำสม
เห็ดแดง
ป่ากุ้ม
ในกกข้าว ใกล้ๆ กกข้าวนี่เลย
แกงหาง ป่านางบอน
บ่เอาดอก ดอกน้อยโพด
คือขางฟ้าลั่น จักกะจั่นฮ้องคือของลั่นยาม พี่น้องเอ๋ย
สิบ่ตกน้ำซะบ่พี่น้องเอ้ย อึดบ่อนออกกระดักกระดอ โอ้ น้อยๆ ก็ไปร่วมกัน ดอกมันเปื่อยยากอยู่ ล้างน้ำก็คือสิบ่หลุดไปตามมือเขาดอกเนาะ ดอกมันงามอยู่เด้ออันนี้ค่ะ อยู่เงากกไม้ โอ้ สามดอก สามดอก สี่ดอก ห้าดอก ได้อยู่
พี่น้องเอ๋ย เสียงพิณยังห่าว
ย่างเก็บเห็ดมาแล้วก็เมื่อย
เสียงแคนยาวดังตุ้มเติ
ย่างเซาเมื่อยก่อนจ้า
อีสานทำให้
ขอบคุณทุกคนเด้อค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปให้สาวตุง
เอาซอยสู้
ขอบคุณที่ซอยกดไลค์กดคอมเมนต์
พี่น้องเอ๋ย
มักคลิปสาวตุงก็ซอยสาวตุงแชร์นี่เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณค่ะ